สูตรอะไรเนี่ยพี่
ไม่มีสูตรนี่อะไรขิงหรือข่าเนี่ย ตรงนี้ ผัดกะเพรา สูตร Mr.hotsia นี่แหละ ง่ายๆ วันนี้ผม Mr.hotsia นะครับ จะทำผัดกะเพราให้กิน
โหกระเทียมอย่างนี้เลยเหรอพี่
อ้าว ถ้าไม่นั้นก็รอไปปีหนึ่งกว่าจะได้กิน
วิธีโขลกกระเทียมครับแบบรวดเร็วทันใจ เมนูผัดกะเพรา
แต่ผมไปชิมแล้วที่
ที่ไหน
ซีป้อแกทำสุดยอดเลย แต่อันนั้นหมูมันนั้นนิดนึงใช่ไหมพี่
ไม่มีปกติแล้วต้องใส่นี่ไปหน่อยนะ ลูกมะกรูดอะผิวลูกมะกรูด จะอร่อยมาก นี่ไม่ได้ใส่ วันนี้ใส่กะเพราใบเล็กด้วยกะเพราใบเล็กเนี่ยเป็นอย่างนี้ เด็ดไปจากหน้าบ้านมันต้องใบเล็กอย่างนี้ กะเพราใบใหญ่ซื้อเขากิน
อันนี้เขาเรียกว่า
บางครั้ง เข้าป่า
กะเพราป่านะครับหายากมากเลยเมื่อก่อนที่ร้านมีเจ้าหนึ่งที่ผัดเหมือนกันนะ
เนี่ย แล้วนี่หมูกรอบ50
ตอนนี้
บาทได้แค่นี้เอง
หายไปแล้ว
โอ้50 บาทนะพี่
ให้แค่นี้เองเวลาแกะนี่ผม แกะงี้ง่ายๆแค่นี้ไม่ แต่หั่นใบใหญ่ๆน่ากิน
ครับ
ตอนนี้มีออหลามด้วยออหลามหลวงพระบางแท้ๆเลยเดี๋ยวมาอุ่นหน่อยไหมออหลาม
เดี๋ยว เขาเก่าคะแนนก็คือ
จ้ะ
พี่นาลีทอดไข่อยู่นี่
ไข่บางบ่อ
อันนี้ไข่แบบโอ้ไข่บางบ่อ
อาหารยอดฮิตของเด็กๆเลย ไปโรงเรียนเกือบทุกวันไข่บางบ่อ
ในหม้อนั้นว่างป่ะ
วางจาก หม้อไข่ต้มต้มไข่เหมือนกัน
กระทะไม่ต้องล้างจ้ะ
ถ้าอุ่นเจ้าคนนี้นะค่อยไปเอาช้อนตัก
มาแกะนะ
นี่คือทอดไข่ ไข่บางบ่อครับ ทอดแบบผัดนะไม่ทอดแบบ
เนี่ย ที่แรกเลยน้ำมันยังไม่ร้อนแล้วใส่ไฟรีบมันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้
วิธีการคือว่าเราจะต้องให้มัน เกรียมแล้วถึงเราขึ้น ผมทำทีละ3อย่างพร้อมกันนะข้าว
เราต้มอันนี้คืออ่อมหลามใช่ไหม
เอหลามเอหลาม
อ้อหลามออก
เป็นอาหารหลวงพ่อบาง ที่นี่คนลาวที่อยู่ที่นี่เป็นคนที่มาจากหลวงพ่อบาง ผัดกะเพราเงี้ยโขลกกันเลย
จะมีหมู3ชั้นเนี่ยหมู3ชั้นนะครับแล้วก็มีหน่อไม้นะครับ มีหน่อไม้แล้วก็ กระเทียมที่ผมเห็นอยู่นะฮะแล้วก็พวกผักกาดดองนะฮะ
ใส่จานเลยไหมพี่
อย่างครับ
ยังเหรอ
ตัวคุณฮอตเซียนี่ก็ทุกอย่างน่าทาน นะ รวดเร็วทันใจนะ
เสร็จหนึ่งอย่าง
อันนี้เป็นคุกครับต้มคุยได้เลยครับต้มรวดเร็วทันใจความอร่อยอยู่ความมั่นใจ
ต้องเอาน้ำล้างโคกลงด้วยใช่ไหมพี่
ไม่ต้องครับขี้เกียจ
เมื่อกี้พริกแกงพริกที่ตำเมื่อกี้นี่ก็ได้ลงกระทะได้เลยครับผัดให้หอม
โอ้ยไม่หมด
ผัดให้หอมผัดให้หอมนะ ใช้ไฟอ่อนนะ
ไม่ใช่เลย
เราไม่ใช้ไฟนะก็แสดงว่าใช้ไฟอ่อน
เมื่อกี้มันแรงไป พริกเนี่ยต้องให้มันหอม กะเพราเนี่ยผมไม่เด็ดหรอก บอกตรง
ก็
ขี้เกียจเด็ดมันเล็ก
รวดเร็ว
ลงไปทั้งก้านเลย
ลงงานเลย
เย็นเอาแผนงไหม ไม่อยู่หรอ น่ะโอเคเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
ผัดหมูกรอบก่อนนะครับ หมูกรอบชิ้นโตเลยนะ เป็นที่ร้านเขาจะหั่นไว้ให้
ปลาครับ
เมกะเชฟ
เมกะเชฟอย่างอื่นก็อร่อยแต่เพราะเมกะเชฟ ปลาทราย โอ้ย มันหอย นิดนึง ปลาทรายอ่ะ คือ เกลือ เป็นอะไรปลาทราย นี่อะไร อย่าง ปลาทรายวะ นี่อะไร ไปซื้ออะไรมา นี่ปลาทรายเนี่ย ใช่ไหม
เดี๋ยวหาให้พี่
น้ำตาลทราย เมื่อวานเห็นอยู่นะ
ใช่ไหม
โอ้ยนี่เหรอเมื่อวานนี่ไง
ใช่ไหม
ไอ้ผมไปซื้อเอง
อะไรคืออะไร
พริกเกลือ
พริกเกลือ
ไอ้ลูกอะไรนะ
นี่ออลาม
เมื่อวานที่ผมเห็นคุ้นๆนะนี่น้ำตาลน้ำ
อ๋อนั่นไงวางขนาด
ครับเวลารีบร้อนนะครับอะไรก็ มองไม่เห็นหมดนะครับ ดังนั้นชีวิตอย่ารีบร้อนจะเห็นสัจธรรมแท้ๆ ว่าความหอมอยู่ที่ ใบกะเพรา กินเนื้อดูเดือดมากเลยครับ
ผมชอบไปแห้งๆมากกว่า ไม่ชอบมันมีน้ำผมว่ามีน้ำแล้วมันทำให้เนื้อมันไม่ค่อยกรอบ นี่เนื้อเกิดใส่นี่เป็นอร่อย
ใช่ใช่ใช่เมื่อวานเราไปกินเมื่อวานก่อนเราไปกินนะโอ้ ข้าวต้มกุ้ยนะเจ้าอยู่ตรงพะเยานะ ว่าเขาผัด กะเพราหมูกรอบผัดแห้งๆอร่อย ถูกต้องครับเวลาผัดกะเพราหมูกรอบก็จะไปใส่ ไม่ต้องใส่น้ำผัดแห้งๆนะครับ มันจะอร่อย
อร่อยไหม
กินนี้ครับว่า เป็น ซีดีรับรองครับ เพื่อนๆได้กิน กลิ่นหอม
นะพี่
ผัดกะเพราหมูกรอบจานเล็ก เป็นใบเล็กไม่ใช่ โคตรอร่อยเลยเฮีย ผมไม่โกหกเฮีย ถ้าเฮียปากคนความร้อนได้ ร้อน โอ้ลองกินดู อร่อยจริง
นี่อร่อยเลย
ผมไม่โกหกอร่อยจริง
ผมว่า
แซ่บเลย
ไป
ขอบคุณครับ
กินข้าวกัน Thanks for watching นี่ไงออหลาม
เอาหลามมาหาหลวงพ่อบางไปกินข้าว
มา